ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้กับพบพ่อกับผมคือเก่าครับกับหมอแคนเต๋าครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาลงน้ำลงหนองครับหลังจากที่เฮาบ่ได้ ลงน้ำลงหนองโดนครับ หากินแต่เทิงโคกเทิงป่า ก็ยากเวียกยากงานพี่น้องหลายอันหลายแนวบ่ใครได้ลง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาใส่ตุ้มครับ อันนี้เดือนห้าแล้วครับนี่ อ่าตามที่ เอฟ ซี ได้ ถามเข้ามาว่าใส่เดือนห้ามันถือบ่ มันใส่หนาได้ได้แน่ครับ ใส่ตุ้มมันใส่ได้ทุกฤดูครับ แต่เป็นหยังเฮาจังบ่ใส่ช่วงช่วงแล้งอีหลีเฮาเป็นหยังจังบ่ใส่ ก็คันเฮาไปใส่น้ำห้วยจังซี่ เขาเจ้าก็ไปลงปลาลงหยังครับคันเฮาไปใส่ตุ้มไว้เขาเจ้าก็ไปว่านกวมตุ้มกวมหยังเหยียบตุ้มเฮาหักเฮาเพจังซี่นะเฮาก็เลยบ่บ่ใส่ อันนี้เฮามาใส่พี่น้องเบิ่งครับนี่ เดือนห้าครับ ปกติมันก็เข้าทุกทุกหนาครับแต่ว่ามันก็สิบ่เข้าหลาย ส่ำเดือนสิบเอ็ด สิบสองพี่น้องเพราะว่าช่วงนั้นมันยามปลาลงครับ อันนี้อันนี้ปลามันมันมันจานมันอยู่ว่างไผว่างมันครับยามนั้นมันลงมันถอนมันมันก็สิเข้าหลายกว่ากว่าหน้านี้ แต่ก็พอได้กินพี่น้องกันใส่ อันนี้เฮาใส่ไว้สองหลังครับนี่เฮาจะเอาหลังใหม่มาใส่อันหลังมาใส่อีกหลังนึงครับ บ่แม่นหลังใหม่ดอกหลังตุ้มเก่าน่ะปูปูบ่ดอกละจักสิรอดบ่รอดดอกหลังนี่ ก็ใส่ดักๆไปครับพี่น้อง ก็สาเหตุที่ได้ใส่ก็บ่แม่นว่าตั้งใจเอามาใส่ดอกครับที่แรกก็ พอดีสงกรานต์พี่น้องมาก็เลยมาใส่ให้เพิ่นกิน สองหลังก็พอได้กินอยู่พี่น้องเดี๋ยวเราจังไปลุ้นนำกันครับ อันนี้ น้ำลงครับมื้อนี้เรือข้างโคกเลยเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเรือ มื้อวานมื้อก่อนนี่น้ำขึ้นครับอันนี้ขึ้นขึ้นลงลงครับน้ำโขงเดี๋ยวนี้บ่ปกติคือคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเป็น เอ่อขึ้นอยู่กับเขื่อนจีนครับคันจีนเปิดน้ำมันก็ขึ้นบ้านเฮา คันเขาปิดน้ำไว้มันก็ลงครับมันก็ลดลงปลามันก็เลยลงทีบลงแดนปลาก็ได้จักสิไข่จักสิบ่ไข่ มันบ่มันมันหลงฤดูแล้วครับเว้าซะง่ายๆ ตอนน้ำขุ่นก็เป็นตาเป็นตามีปลาอยู่ครับนี่ ใสก็ขุ่น ขุ่นขึ้นกว่าวังหันครับตอนวังหันใสอีหลีวังสงกรานต์ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิเบิ่งบอกวิธีหาหม่องใส่ครับเดือนห้า ไปเบิ่งวิธีใส่นำกันไปยามปลานำกันพร้อมครับก็สิไปยามรอบพร้อมพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันครับรอบเฮาก็บ่ทันได้นั่นดอกบ่ทันได้กู้ขึ้นดอกเดี๋ยวสิได้กู้ขึ้นมาล้างแล้วก็จั่งสิเอามาใส่ยายไปนำมื้อนี้ครับ เพราะว่าจักหน่อยน้ำมามามาหลายมันสิเอาบ่ทันครับ ครับผมบ่รอช้าพาพี่น้องไปเบิ่งครับไปลุ้นนำกัน พี่น้องระดับน้ำโขงเดือนห้าครับ ปูนเพิ่นไหลมองอันนี้น้ำ ขึ้นแล้วก็ ขึ้นได้สองมือลงนี่ครับอี มันขึ้นมาฮอดพี่เลยพี่ ฮอดปลายไม้เขียวๆพี่ครับ อันนี้มันลงครับเรือผมข้างโคกเลย อันนี้ลงมือเดียวเด้อครับนี่ นี่ครับ นี่แหละครับสาเหตุ จากเขาปล่อยเขื่อนขึ้นลงลงครับพี่น้องแล้วเราก็สิสาน้ำเรือแล้วเอาเรือลงแล้วเราจึงสิพาพี่น้องไป ยามรอบก่อนครับแล้วก็สิยามตุ้มแล้วก็ยังสิพาไปใส่ตุ้มครับ เบิ่งไปนำกันพี่น้องศึกษาไปนำแน่สำหรับผู้เขามาใหม่ครับ ยามตุ้ม หลังนึงอยู่หั่นครับ รอบเรือสี่หลังพี่น้องหลังนึงขาดไป ขาดไปน้ำน้ำ โอ้จะเกลือยังบาด อึ๊บ โอ้ ตรงนี้เป็นได้คือเป็นที่นี่ น้ำมันพัดปีนพัดขวม มีน้ำเขาบ่ อู้น้อง ปลาเครื่องกับปลาบูใหญ่ครับ นั่นเด็พี่น้อง เออ ปลาลงกับพ่อได้กินอยู่ครับ น้องเห็นบ่ล่ะ คือกล่องข้างหน้าครับ เห็นอยู่หน้าเนาะ ปลาอีบูครับ ปลาครึ่งตัวนึง บ่ได้กินพี่น้องเฮ็ดมาไว้ก็ได้ปีนี้บ่ได้เฮ็ดครับรอบ มันมาสั่งกับบ่เฮ็ดครับปีนี้ เหล็กแพงพี่น้อง เมื่อกี้ผมซื้อเส้นละหกสิบบาท ปีนี้ฟาดไปแปดสิบเก้าสิบครับ ขึ้นเกินหน้าเกินตาโพดผมก็เลยบ่ บ่เฮ็ด ก็สิเฮ็ดลงมาอีกดอกจักหลังก็สิเอาเครือไม้เฮ็ดเอาครับ เครือไม้เฮ็ดกงมันเอา จังบ่ลงทุนหลาย ถ้าแนวลงทุนหลายก็ บ่ไหวพี่น้อง ปีนี้แฮ่ง หาเงินยากครับ เศรษฐกิจบ่ดี ปลาอีบูพี่น้องเอ้ย เขาครับรุ่นนี้ ใช้ถุงกันสิบ่ได้ หลังนึงบ่เข้าครับอยู่เทิง ปีนก่อน เพราะว่าผมบ่ได้ถ่วงนะ ปกติเราต้องเอาแนวถ่วงนำเด้ครับหลอกถ่วงข้างล่างไว้ พี่น้อง ปลาเคิงครับนี่ ก็บ่แม่นไซส์ใหญ่ดอกพอดี กินได้ครับซั่นน่ะ ถือว่าโอเค พอได้กินครับ พี่น้อง รอบสามหลังครับยังหลังนึงอยู่พูนเทิงครับจักสิถือบ่ดอกอยู่หั่น ยังอยู่บ้านสองสามหลังครับรอบหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาใส่ตืมหมูมันน้ำปีขึ้นจังหน่อยกัน นี่ครับ ผลงานรอบเขา ถ้าตุ่มเขาจะสิเขาบุครับขี้ตมครับพี่น้อง น้ำแดงๆเบิ้งในเรือเขาโหลดขี้ตมเต็มเรือเลย เนาะ หลังนึง โอ้ยขี้ตมเหมือนกันครับพวกนี้ปลาบ่พี่น้อง สองหลังครับเขาใส่ไป น้ำลงจนโคบักหลายครับ ใส่ที่แรกอยู่พี่เลยครับน้ำ เดี๋ยวว่าลงหลายเติบครับ ได้กินไหมเนาะ โอ้ยมีเขามีป่าป่ะเนาะ พอเขาแสดงว่า เป็นน้ำน้ำเด้อครับ เอ้ามีป่าดินอยู่ด้วยเหรอพี่น้อง ขาวหน่อยโอ้ยโอ้ยมีแต่ป่าหน่อยพี่น้อง โอ้ได้ปลาปากคำทีนี้ มีปลาเล็กครับ ปลาหน่อยครับ เอาตุ่มหน่อยมาใส่ย่าง เอาพอได้กินอยู่หรอก มันเป็นปลาตุ่มใหญ่ครับนี่ เป็นปลาขาว ปลาขาวอันนี้ต้องใช้ตุ่มล้านครับ แล้วปลาปากหน่อยก็หลายตัวอยู่แต่ว่า จะเทให้ดูครับ มาเขาตุ่มหน่อยเดี๋ยวจะเอาตุ่มหน่อยมาใส่แบบ นี่ปลาตุ่มหน่อยเด้อพี่น้องมันเป็นปลาตุ่มใหญ่ครับ เป็นปลาปากค่ำตัวหนึ่งพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ปลาปากค่ำครับ โอ้คือดินแห้งเลย นี่ครับ ปลาปากค่ำพี่น้องนี่ หรือว่าปลาตะเพียนทองละ บ้านผมเอิ้นปลาปากค่ำครับ แล้วสิเทใส่นี่ให้เบิ่งครับปลา นี่นะครับใส่เดือนห้าก็สิประมาณนี้พี่น้อง ตอนมื้อนั้นก็เข้าหลายกว่านี้อยู่เป็นปลาตัวใหญ่อยู่ นี่น้ำน้ำขึ้นหัวนี่เป็นปลาน้อยครับ เป็นปลาตัวน้อย นั่นเป็นปลาบกม่งหลาย ผมมายามไปให้พี่น้องกินมื้อนะ นี่ก็พอได้กินครับนี่ นี่สองหลังหลังนึงบ่เข้าครับอยู่ใต้ นี่คิดได้ง่ายขึ้นพุ่นแล้วครับน้ำลงนี่พุ่นไปครับ เทิงพุ่น เนาะ ยามนี้เอาตุ่มน้อยมาใส่สึกดีครับ อันนี้มีแต่ปลาตุ่มน้อยครับไม่มีปลาตุ่มใหญ่เลย ปลาม่วงกับตัวน้อยๆครับ เอาไปตากครับ นี่ครับเป็นปลานี่ร้ายครับเป็นปลาปากน้อยปลาปากหนวดเข้าเอิ้น ตายกับพ้อง ใช้มือสองมือยังตายน้ำมันขึ้นมันลงนี่พี่น้องพี่น้อง พอได้กินครับ เขาลังเดียวละบ่เขาหลายดอกจักโล สองโลนี่แหละ ทั้งปลาปากปลาปากก็สามสี่ตัว ปากไง ปากแท้ครับให้เบิ่งครับ ที่ว่ามันบ่ที่ว่ามันอันเดียวกันนะ มันคนละอันนี่ครับปลาปากมีหลายพันธุ์ครับ อยู่ปลาตะเพียนแหละ นี่ปลาปากค่ำครับ อันนี้ปลาปากอีหลีครับ ปลาปากหนวดครับอันนี้ ปลาตะเพียนอีหลีบ่ทันเห็นครับนี่มีแต่ปลาปากหนวดครับ พอได้กินพี่น้อง เดี๋ยวยังมีพาไปใส่ครับห้องผมกับอุณหภูมิสูงไวๆ พาเลาะขึ้นไปใส่ทั้งเทิง นี่นะครับผลงานเรา เดี๋ยวคลิปหน้าจังมาลุ้นอีกครับมันสิเขาบ่เขา เดือนห้าเดี๋ยวผมอนุญาต โอ้แดดก็ฮ้อนครับ พี่น้อง หาหม่องใส่แล้วครับนี่ ใส่น้ำไตหญ้าจังซี่ครับยามนี้จะใส่แปลนหลายพี่น้องมันบ่ค่อยเข้าครับ เอาเหยื่อใส่ในนี่ครับเทใส่หูง่ามันนี่โลดครับ เทเหยื่อใส่ครับน้ำมันเลิกมันเฮ็ดยากแหน่จักหน่อย เทลงโลดครับ หลังซ้ำนี่ใส่ประมาณถ้วยหนึ่งใหญ่ๆครับ หรือสิสองถ้วยก็แล้วแต่คันพี่บ้านพี่น้องปลาหลายก็กะว่ามันกินเบิดใส่สองถ้วยครับ หรือว่าก็โปยางโปหนึ่งโลหนึ่ง ใส่โลด ครับจั่งมาลุ้นกันบัดนี้พี่น้องมันสิเข้าบ่เข้าครับ แต่ยามว่าหั้นก็เข้าอยู่ดอกหลังหนึ่งพอได้กินหลังหนึ่งบ่เข้าครับ เป็นปลาน้อยพี่น้อง เศษเหยื่อนี่เราเทลงหม้องนี้ครับนี่ นี่เทได้ครับบ่คือใส่เอี่ยนใส่หยัง เดี๋ยวปลามันสิตอมขึ้นมากินเองของมันดอกครับ ใส่เราก็เอาลงตั้งครับสำหรับพี่น้องผู้เขา บ่บังกล้องติกระถางอันนี้ก็ได้ ผู้เขามาเบิ่งใหม่ เขาไปเบิ่งได้ครับวิธี ใส่แบบละเอียดผมก็ลงไว้ให้เบิ่งแล้วล่ะ วิธีตั้งง่าตั้งหยังผมก็ลงไว้ให้แล้ว วิธีเฮ็ดเหยื่อสูตรนี้สูตรปั้นผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ เพิ่นก็ทักมาถามอยู่ ผมก็ว่าผมลงให้เบิ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคันสูตรใหม่เดี๋ยวผมจั่งสิลงให้เบิ่งอีกเรื่อยๆครับ ใส่สูตรนี้ไปซะก่อน เราได้หม้องแล้วเราเอาลงตั้งครับนี่ หันง่ามันลงไปพู้นน้ำไหลไปทางพู้นหันลงไปครับอย่าหันสวนน้ำเด้พี่น้อง หันสวนน้ำบ่เข้าเด้ปลา แต่ว่าหันออกออกฝั่งได้ครับ คือเราตั้งจากฝั่งนี่หันหน้ามันออกไปจั่งซี้ได้ครับ แต่ว่าห้ามหันสวน ยกเว้นหม้องน้ำเวินครับ ถ้าน้ำเวินคืนไปทางหลังจั่งหันง่ามันไปตามน้ำเวิน อยู่หม้องหัวเรือหั้นน้ำเวินครับ ผมก็หันง่าไปทางพู้นครับถ้าผมใส่แต่ว่ามันคารอบใหญ่เพิ่นผมเลยบ่ใส่ เลยหยับลงมาพี้ นี่ครับ สังเกตเบิ่งขี้แกบมันไป มันอยากไหลเฉียงออกไปทางพู้นครับน้ำมันบ่ได้ไหลตรงตรงไปนี่เดะ ไหลเฉียงพู้นเราปิ้นง่าไปนำมันครับ ปิ้นง่าตุ้มไปนำมันครับ พยายามอย่าให้มันต้านน้ำต้านขี้ตมครับเพราะว่า ขี้ตมมันสิมานำกระแสน้ำนั่นแหละพี่น้อง ใส่ยากอยู่เดะครับใส่หม้องน้ำเวินเวินนี่ ใส่บ่เป็นก็บ่เข้าพี่น้อง เราลองเสี่ยงเบิ่งครับมันจะเข้าบ่เข้า มาลุ้นกันบัดนี้ เราก็บ่รู้ว่ามันสิไหลไปทางใดแท้ครับ แต่มันสิวนวนอยู่นี่แหละ เพราะว่าแกบมันบ่หนีครับ วนอยู่นี่เราก็ใส่ไปนี่ครับ หันง่าบ่ถูกทางก็บ่เข้าเด้อพี่น้อง บ่ถูกทางน้ำไหล บ่แม่นว่าสิใส่ง่ายปานใดเดะครับใส่ตุ้ม ว่าเห็นเพิ่นใส่ได้ก็สิไปใส่โลดก็บ่แม่นครับเราต้องศึกษาครับ ศึกษาจากไส จากเจ้าของแหละครับดีที่สุด เจ้าของใส่เจ้าของสิรู้ครับว่ามัน โอ้ใส่จั่งซี้เดะมันเข้าใส่จั่งซี้เดะมันบ่เข้า ถ้าเบิ่งนำเพิ่นแล้วเราก็ไปเฮ็ด ปฏิบัติเอาครับ พี่น้องบ่ บ่ใส่จักเที่ยบ่บ่เป็นเดะพี่น้องเอ้ย คันอยากเป็นต้องใส่ครับ สักหลักสามอันแนบไว้ครับ ห่าน้ำมาน้ำขึ้นแรงมันสิพัดไปพี่น้อง มัดคอมันไว้ครับมัดคอใส่หลักไว้ <coughs> ยังว่าปลาสิถูกบ่เจ้าไหลมองเล็งอยู่พี่น้อง มื้อใดเซียนไหลมองเล็งๆก็ พอมีปลา ว่างหั้นมันบ่ถูกอีหลีครับ เซียนไหลมองก็ จอดเรือสนั่นปั่นพื้นมันน้ำใสมันบ่มีปลาอีหลีเดะ เอา ประมาณนี้ละ เขาบ่เขาเขาก็บ่ฮู้จักครับหมองหั่น จังมาลุ้นกันพี่น้อง คลิปหน้าครับ นี่คลิปนี้มาใส่พี่น้องเบิ่งครับ วิธีใส่แบบละเอียดผมลงให้แล้ว วิธีแต่งเหยื่อผมก็ลงให้แล้ว เดี๋ยวแต่งเหยื่อยามปลาขึ้นปลาหลายๆเฮาก็แต่งง่ายกว่านี้ครับเดี๋ยวสิพาแต่งครับ บ่สิต้องแต่งตามเต็มสูตร แบบสูตร ที่เฮาใส่ ยามปลาลงครับ คันยามปลาหลายๆนี่แต่งเหยื่อปกติมันก็เข้าครับบ่ต้องไปแต่งพิเศษอิหยังกะด้อกะเดี้ย เปลืองครับ ยกยกเว้นยามปลาน้อยเฮาจั่ง แต่งล่อมันมา ครับประมาณนี้พี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ดอกคันเว้าพื้นหลังสองหลัง ครับผมพี่น้อง อ่าสำหรับการ มาใส่ตุ้มเฮาก็เฮาก็ใส่ไว้ตามที่ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับมายามรอบนำแหน่ สามสี่หลังครับ ก็บ่เข้าปานใดดอก พอได้กินครับตุ้มก็เข้าหลังเดียวเข้าเข้าปลาน้อยซ้ำครับ ปลาปากใหญ่ก็มีแต่ว่าสองสามตัว ครับผม ก็คลิปต่อไปครับจังมาลุ้นนำกันว่าสิเข้าบ่เข้าอันนี้เดือนห้าเด้ครับนี่ ใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับยามที่ใส่ตุ้มยากที่สุดเลยครับยาม ยามเดือนห้าเพราะว่าปลามันอยู่ลึกครับมันบ่ได้อยู่ตื้น ยามหนาวๆปลามันอยู่ฝั่งมันก็เลย ถือดีกว่ากันครับ ยามนี้น้ำร้อนปลามันสิลงไปอยู่เลิก ประมาณนี้ครับพี่น้องผลงานเฮา ก็ สำหรับการสานตุ้มสานหยังกะ ก็จังติดตามครับ พู้นละช่วง มิถุนาช่วง เข้าหน้าฝนช่วง ให้ว่างๆครับเดี๋ยวจังสิพาเฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่งแบบละเอียดพู้นล่ะพี่น้องแบบเบิ่งแล้วไปสาน สานนำให้เป็นพู้นล่ะ สูตรเหยื่อก็จั่งสิลงให้เบิ่ง อีกจักสูตร เอา ฤดูละสูตรไปครับ ปีหน้าก็จั่งว่าสูตรใหม่ต่อไปแล้วปีนี้ก็สิลงให้เบิ่งแล้วครับสูตร ที่ผมเฮ็ดมาใส่นี่อันนี้ก็บ่แม่นสูตรที่ลงให้เบิ่งเด้อครับนี่ อันนี้ก็สูตรสูตรหนึ่งต่างหากครับนี่ ที่มาใส่นี่แต่ก็ใกล้เคียงกันครับวัตถุดิบ แล้วแต่เฮาสิหาหยังได้นะ เฮาก็เฮ็ดไปจั่งซั้น ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องซุผู้ทุกคนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องของผมก็ได้ เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับกด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่ ในคลิปต่อไปเฮาสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังก็จั่งติดตามต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องส่ำนี้แหละครับ จังมาลุ้นบัดเฮายามอีกพุ่นละคลิปต่อไป โอ้ลืมอีกอันนึงพี่น้อง เอ่อสำหรับการเข้าตอกเดี๋ยวผมก็สิพาเข้าให้เบิ่งครับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ในด้านผลงานตอกสั้นหมู จังสิพาเข้าครับเอาเข้าแบบสูตรแบบ ที่ว่าเด็ดล่ะครับ แบบสูตรที่ผมใส่นั่นล่ะเอาแบบเด็ดๆนั่นล่ะ แล้วก็ เอาสูตรที่ง่ายให้พี่น้องเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดนำได้หั้นนะ สู สูตรที่ง่ายและดี เอาจังซี่ครับ ฝากพี่น้องไว้จังติดตามต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปซ้ำนี้แหละครับผม พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าคลิปในมื้อนี้ลาไปซ้ำนี้สวัสดีครับ